ชายชราผู้หนึ่งเก็บเด็กหญิงจากกองขยะมาเลี้ยงด้วยหัวใจ แต่ใครจะรู้ว่า ยี่สิบ ปีต่อมาสิ่งที่เขาได้รับกลับมานั้น ไม่ใช่ ความกตัญญู แต่คือ ความลับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เสียงลมหายใจของเธอ เสียงฝีเท้าในความมืด และคำพูดสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง พ่อทำไมหนูถึงกลับมาที่นี่อีก ชายชราเดินช้าๆผ่านตรอกแคบที่มีกลิ่นเน่าแรงจากกองขยะเก่า เสียงอีกาโผล่ขึ้นจากกองเศษอาหารทำให้หัวใจเขาเต้นแรง สายตาเขาเหลือบไปเห็นเศษผ้าขยับอยู่ใต้กล่องกระดาษชื้น เขาก้มลงช้าๆ มือสั่นเมื่อเปิดผ้าขึ้น เด็กทารกตัวเล็กนอนอยู่ในนั้น ผิวซีดเย็น แต่ยังมีลมหายใจแผ่วเบา ชายคนนั้นอุ้มเด็กขึ้นมากอด เสียงร้องเบาๆดังขึ้นในอ้อมแขน หัวใจของเขาสั่นสะเทือน เขาไม่เคยมีลูก แต่ในขณะนั้นเขารู้ว่าเขาจะไม่ปล่อยเด็กคนนี้ไป เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี เด็กหญิงเติบโตเป็นสาวสวย ใบหน้าอ่อนโยนแต่แววตาเย็นชา เธอสวมชุดหรูหราเดินอยู่ในบ้านใหญ่ที่ชายคนนั้นสร้างขึ้นด้วยแรงทั้งหมดในชีวิต เช้าวันหนึ่ง เขาเดินไปที่ห้องของเธอ ประตูปิดแน่น มีเสียงคนพูดเบาๆข้างใน เขาเคาะประตู ไม่มีเสียงตอบ เขาเคาะอีกครั้ง เงียบ มือของเขาสั่นเมื่อจับลูกบิด ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นควันบุหรี่ตีเข้าจมูกทันที ในห้อง ชายหนุ่มแปลกหน้าในชุดสูทดำยืนอยู่ข้างเตียง เด็กหญิงคนนั้นไม่ใช่เด็กอีกต่อไป มองเขาอย่างเย็นชา ริมฝีปากของเธอใส่ยยิ้มบาง พ่อมาทำอะไรที่นี่ เสียงของเธอเยือกเย็น แตกต่างจากเสียงหวานในวัยเด็กที่เขาจำได้ดี หัวใจชายชรากระตุก เขาพยายามยิ้ม พ่อแค่อยากมาดูว่าลูกกินข้าวหรือยัง เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเหมือนใบมีดที่เฉือนผ่านใจเขา เธอหันไปมองชายในสูท ชายคนนั้นยื่นซองเอกสารสีขาวให้ เธอรับไว้ แล้วโยนลงบนโต๊ะตรงหน้าเขา พ่อเซ็นตรงนี้ น้ำเสียงของเธอเรียบ แต่ในดวงตาไม่มีความรักหลงเหลือ ชายชรามองเอกสาร ตัวอักษรพร่าเลือนในสายตาอ่อนแรง มันคือเอกสารโอนทรัพย์สินทั้งหมดในชื่อของเขาให้เธอ เขาเงยหน้าช้าๆ แสงแดดยามสายส่องผ่านผ้าม่านบางๆ จับเงาใบหน้าของเด็กหญิงที่เขาเคยอุ้มจากกองขยะเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนนี้เธอกลายเป็นคนแปลกหน้าที่เขาไม่อาจเข้าใจ หัวใจของเขาเต้นช้าลง เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างในอกกำลังถูกบีบอย่างแรง เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกวินาที แต่ในดวงตาเธอไม่มีแววสำนึกใดๆ เธอพูดเบาๆ คนที่เก็บขยะไว้ในชีวิตสุดท้ายก็ต้องทิ้งมันออกไปอยู่ดี เสียงของเธอก้องในหัว ภาพกองขยะในวันนั้นกลับมาอีกครั้งในความทรงจำของเขา กลิ่นเหม็นชื้น เสียงร้องเบาๆของทารก ความอบอุ่นในอ้อมแขน แต่ตอนนี้ทุกสิ่งนั้นกำลังกลายเป็นความเย็นเฉียบในหัวใจของเขา ชายชราก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ปลายนิ้วของเขาเย็นเฉียบ เอกสารบนโต๊ะสั่นไหวตามแรงลมหายใจ เสียงหัวเราะเบาๆของชายในสูทดังขึ้น เย้ยหยันและเยือกเย็น เขาก้มศีรษะให้หญิงสาว แล้วเดินออกจากห้องอย่างผู้ชนะ ประตูปิดลง เสียงคลิกของกลอนเหมือนประโยคพิพากษา ชายชรายืนนิ่ง โลกทั้งใบเงียบลง ดวงตาเขาหันไปมองภาพถ่ายบนผนัง ภาพของเด็กหญิงในวัยห้าขวบ รอยยิ้มสดใสมือจับตุ๊กตาเก่า สายตาเต็มไปด้วยความไว้ใจ เขาเอื้อมมือแตะรูปนั้น นิ้วสั่นจนรูปเกือบหล่น น้ำตาเริ่มเอ่อ ไหลรินลงบนแก้มเหี่ยวย่น เธอหันมามองเขาอีกครั้ง สายตานิ่งไม่ไหวเอน พ่ออย่ามองฉันแบบนั้น เสียงของเธอแข็งและเย็น ฉันไม่ได้ขอให้พ่อเก็บฉันมา คำพูดนั้นเหมือนคมมีด ฝังลึกลงในหัวใจที่อ่อนล้า ชายชรากับพริบตาช้าๆ เขามองเธออีกครั้ง พยายามจะพูดแต่เสียงไม่ออก อากาศในห้องหนักอึ้ง กลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นเหงื่อและฝุ่น เสียงนาฬิกาดังติ๊กติ๊ก แต่สำหรับเขามันเหมือนเสียงเวลาที่หมดลง มือของเขาค่อยๆยกขึ้น พยายามจะสัมผัสเธออีกครั้ง เหมือนพ่อที่อยากปลอบลูก แต่เธอก้าวถอยหลัง เธอหลบสายตา หันหลังให้เขา มองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดกระทบกับกระจก สะท้อนเงาใบหน้าของเธอที่เย็นชา พ่อควรไปพัก เธอกล่าว เสียงราบเรียบเหมือนพูดกับคนแปลกหน้า ชายชรายืนนิ่ง มือที่ยื่นออกค้างอยู่กลางอากาศ ค่อยๆลดลง เหมือนแรงทั้งหมดในร่างถูกดูดออกไป เขาก้าวถอยหลัง ชนขอบโต๊ะ เสียงแก้วน้ำล้มแตกกระจายบนพื้น เศษแก้วสะท้อนแสงสีทองจากหน้าต่าง เหมือนเศษความหวังที่แตกละเอียดในใจเขาชายชราก้มลงมองเศษแก้วที่กระจายเต็มพื้น แสงแดดสะท้อนวาบเข้าตา เขากระพริบทีๆแต่ภาพตรงหน้ากลับพร่าเลือน เลือดหยดลงจากปลายนิ้ว เมื่อเขาเผลอแตะเศษแก้วคม เขามองรอยเลือดนั้นนิ่ง สีแดงเข้มบนปลายนิ้ว เหมือนเครื่องเตือนใจว่าหัวใจของเขายังเต้นอยู่ หญิงสาวเหลือบมอง แต่ไม่ขยับเข้ามา เธอยืนนิ่งริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนอยากพูดอะไร แต่กลับกลืนคำลงไป ชายชราพยายามยืนขึ้น มือยันโต๊ะ เสียงขาโต๊ะเสียดพื้นดังแผ่วเบา เขาเงยหน้ามองเธออีกครั้ง ลูก เสียงนั้นสั่นจนแทบไม่เป็นคำ พ่อรักลูกนะ เธอหันมาช้าๆ ในดวงตาไม่มีแววอ่อนโยน เพียงเงาสะท้อนของแสงที่เย็นชา รัก เธอพูดเบาๆ หรือพ่อแค่สงสาร คำพูดนั้นทำให้ชายชรานิ่งงัน เขาไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะในความทรงจำทั้งหมด สิ่งที่เขาให้ไม่ใช่แค่ความสงสาร แต่มันคือชีวิตทั้งหมดของเขา เธอก้าวไปที่โต๊ะ หยิบเอกสารขึ้นมาอีกครั้ง ยื่นปากกาให้ เซ็นเถอะค่ะพ่อเหนื่อยมามากพอแล้ว มือของเขาสั่น นิ้วจับปากกาไว้แน่น หมึกไหลออกจากปลายปากกา หยดลงบนกระดาษเป็นรอยสีดำเข้ม เขามองชื่อของตัวเอง ช้าช้า แล้วเงยหน้ามองหญิงสาวตรงหน้า หัวใจเขาหนักราวกับถูกถ่วงด้วยหิน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากริมฝีปากเธอ ดีมากค่ะพ่อ เธอพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ก่อนจะหันไปเก็บเอกสารใส่ซอง ชายชรานิ่งอยู่ตรงนั้น ทุกเสียงรอบตัวค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วเบา และแสงแดดยามสายที่เริ่มอ่อนแรงลง เขาหลับตา ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว เสียงเด็กร้องไห้ในกองขยะ มือของเขาที่สั่นขณะอุ้มทารกขึ้นมา คำสัญญาในใจว่าเขาจะปกป้องเธอจนวันสุดท้ายของชีวิต แต่ตอนนี้ เขาไม่แน่ใจอีกต่อไป ว่าเขาได้ปกป้องเธอจริงๆ หรือเพียงสร้างกรงทองที่ขังหัวใจของเธอไว้ เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างช้าๆ ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวจนแทบหยุดนิ่ง หญิงสาวหันหลังให้ชายชรา เธอเดินไปที่หน้าต่าง มองลงไปยังสวนด้านล่างที่เต็มไปด้วยดอกไม้ที่เขาเคยปลูกให้เธอ ดอกไม้ที่เธอเคยยิ้มให้เมื่อยังเล็ก บัดนี้เหี่ยวเฉาและไร้สีสัน เธอสูดลมหายใจเข้าลึก แต่ในอกกลับหนักอึ้ง เสียงชายชราเบาแผ่วอยู่ด้านหลัง ลูกยังจำได้ไหมว่าพ่อเคยบอกว่าไม่มีใครเกิดมาไร้ค่า หญิงสาวนิ่ง ปลายนิ้วแตะกระจก เย็นจนชา เธอจำประโยคนั้นได้ แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนถูกแทง เธอหันกลับมา มองชายชราที่ยืนอยู่กลางห้อง เงาแดดทอดผ่านร่างของเขา บางเฉียบจนเหมือนจะละลายไปกับพื้น พ่อ เธอเอ่ยเบาๆ เสียงนั้นแตกพร่า ชายชราเงยหน้าช้าๆ ในดวงตายังมีแววอบอุ่นเหมือนเดิม ลูกไม่รู้หรอกว่าตลอดเวลานั้นพ่อเหนื่อยแค่ไหน เสียงของเธอสั่น เหมือนจะมีบางอย่างจุกอยู่ในลำคอ แต่ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น ชื่อของชายในสูทปรากฏบนหน้าจอ เธอกดรับสาย น้ำเสียงของเธอกลับนิ่งเหมือนเดิม ค่าเอกสารเรียบร้อยแล้ว ชายชราเงียบ มองดูเธอพูดกับคนแปลกหน้าที่เหมือนจะกลายเป็นศูนย์กลางชีวิตของเธอ เขายกมือขึ้นแตะอก รู้สึกถึงจังหวะหัวใจที่เต้นช้าลงเรื่อยๆ เมื่อเธอวางสาย เขาถามเบาๆ ลูกมีความสุขไหม เธอไม่ตอบทันที เพียงยืนมองเขา ในแววตานั้นมีบางอย่างสั่นไหว เหมือนมีคำตอบที่เธอไม่อยากพูด ความสุขเหรอคะ เธอพูดช้าๆ ฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอีกต่อไป ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขายื่นออก แต่หยุดกลางอากาศ เพราะเห็นแววเยือกเย็นในดวงตาเธอ ลมหายใจของเขาขาดห้วง ขาเริ่มสั่น ร่างกายรู้สึกเบาเหมือนจะล้ม เธอก้าวเข้ามา แต่ไม่ใช่เพื่อพยุง เธอเพียงหยุดตรงหน้า มองลงมาด้วยสายตาที่ไม่อาจอ่านได้ เขาพยายามพูดอีกครั้ง แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เพียงคำเดียวที่เล็ดลอดออกมา ลูก เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบกลืนไปกับอากาศ หญิงสาวก็มองชายชราที่ทรุดลงกับพื้น มือของเขากุมหน้าอกแน่น ลมหายใจสั้นถี่เหมือนเปลวไฟที่กำลังจะดับ เธอขยับเท้า แต่หยุดอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรง แต่ดวงตากลับนิ่ง เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ ติ๊กติ๊ก เสียงเดียวที่ดังก้องในห้องที่เงียบงัน ชายชราพยายามยกมือขึ้น นิ้วสั่นพยายามเอื้อมไปหาเธอ แต่ไม่ถึง แขนตกลงช้าๆ เธอรีบเข้าไปประคอง แต่ช้าไปเพียงเสี้ยววินาที ร่างของเขาเอนลงบนพื้นเย็น แสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างส่องกระทบใบหน้าเหี่ยวย่น สะท้อนประกายสุดท้ายของชีวิตที่ค่อยๆจางหาย หญิงสาวนิ่งงัน หัวใจเหมือนถูกกระชาก ลมหายใจเธอสะดุด ดวงตาเริ่มพร่า เธอเรียกชื่อเขา เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ออก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ในความเงียบ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ้าม่านปลิวเบาๆและกลิ่นน้ำหอมที่ยังค้างอยู่ในอากาศ ตอนนี้กลิ่นนั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่เธอทนไม่ได้ เธอค่อยๆนั่งลงข้างร่างที่นิ่งสนิท มือสั่นขณะวางลงบนมือของเขา ยังอุ่น แต่กำลังเย็นลงอย่างช้าๆเธอมองใบหน้าเขา เส้นเลือดที่ขมับเต้นแผ่ว ลมหายใจสุดท้ายเพิ่งจากไปเมื่อครู่ และในขณะนั้น ความทรงจำทั้งหมดถาโถมเข้ามาในหัว ภาพในวัยเด็ก เสียงหัวเราะของเขา มือที่เคยกอดเธอแน่นในคืนที่ฝนตก คำพูดที่ว่าพ่อจะไม่ปล่อยให้ลูกต้องอยู่ลำพัง หัวใจเธอบีบรัด เธอพยายามจะกลั้นน้ำตา แต่ไม่อาจทำได้อีกต่อไป หยดน้ำตาหยดแรกตกลงบนมือของเขา ตามด้วยหยดที่สอง และหยุดที่ริมฝีปากที่ไม่มีลมหายใจอีกแล้ว เธอพูดเบาๆ พ่อหนูไม่ได้ตั้งใจ เสียงนั้นขาดห่วง สะท้อนอยู่ในห้องว่างที่เย็นเฉียบหญิงสาวนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบกลบทุกสิ่ง มือที่กุมมือของชายชราไว้เริ่มเย็นเฉียบ แต่เธอกลับไม่กล้าปล่อย สายลมพัดผ่านหน้าต่าง ผ้าม่านปลิวช้าๆ แสงแดดยามบ่ายจางลง กลายเป็นสีส้มหม่นที่ปกคลุมทั่วห้อง เธอมองใบหน้าของชายชราอีกครั้ง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นแห่งความเหน็ดเหนื่อย แต่กลับสงบเหมือนกำลังหลับในฝันดี น้ำตาไหลพราก หยดลงบนเสื้อของเขา ซึมเข้าเนื้อผ้าจนเปียกชื้น เธอกระซิบเสียงแผ่ว พ่อทำไมพ่อไม่โกรธหนูเลย ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่สะอื้นขาดช่วง เธอหันไปมองรอบห้อง โต๊ะไม้ที่เขาเคยซ่อมเอง เก้าอี้เก่าที่เขามักนั่งรอเธอกลับบ้าน กล่องของเล่นเก่าที่เขาไม่เคยทิ้ง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนกำลังพูดกับเธอ ว่าความรักของเขาไม่เคยหายไปจากที่นี่ เธอยกมือขึ้นปิดปาก เสียงสะอื้นหลุดลอดออกมา เธออยากย้อนเวลา อยากพูดคำขอโทษ แต่ทุกอย่างสายเกินไป โทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อของชายในสูทปรากฏบนหน้าจอ เธอมองมันอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆกดปิดเสียง เธอวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ เสียงเบาๆของเครื่องกระทบไม้ดังขึ้น เหมือนสัญญาณจบสิ้นของบางสิ่ง หญิงสาวหันกลับมามองร่างของชายชรา แสงสุดท้ายจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามา จับตรงใบหน้าเขาพอดี เหมือนสวรรค์ส่งแสงอำลา เธอเอื้อมมือขึ้นแตะมือเขาอีกครั้ง ฝ่ามือเย็นเฉียบแต่ยังคงรูปสัมผัสเดิม เธอหลับตา ปล่อยให้น้ำตาไหลรินเงียบๆ ในใจของเธอ บางอย่างเริ่มพังทลาย และบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้น อย่างช้าๆ เงียบงัน และเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่เจ็บปวดเธอนั่งอยู่ตรงนั้นนานจนแสงสุดท้ายหายไปจากห้อง เงามืดค่อยๆกลืนทุกสิ่ง เสียงจักจั่นดังแว่วจากสวนด้านนอก อากาศเริ่มเย็น แต่เธอกลับรู้สึกหนาวจากข้างใน มือของเธอยังกุมมือของชายชราไว้ นิ้วแข็งขึ้นทีละน้อย เธอค่อยๆวางมือลงข้างตัวเขา สายตาไม่ละไปจากใบหน้าที่เธอเคยเห็นทุกวัน หัวใจเธอเต้นช้าลง เหมือนจะรับรู้ถึงความว่างเปล่าที่เริ่มเข้าครอบงำ เธอลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า เดินไปหยุดตรงหน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมืด แสงไฟจากถนนไกลๆส่องลอดเข้ามา กระทบกับกรอบรูปเล็กบนโต๊ะ เธอเดินไปหยิบมันขึ้นมา รูปถ่ายเก่าๆ เธอยังเป็นเด็ก ยืนอยู่ข้างชายชรา ทั้งคู่ยิ้มกว้าง เบื้องหลังคือกองขยะเก่าที่เขาเคยเจอเธอครั้งแรก เธอมองรูปนั้น มือเริ่มสั่น น้ำตาไหลอีกรอบ รอบนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะความเข้าใจที่มาช้าเกินไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อเดิมปรากฏบนหน้าจอ เธอมองมันอยู่นาน ก่อนจะยกขึ้นแล้วโยนไปยังโซฟา เสียงกระแทกดังแผ่ว ตามด้วยความเงียบ เธอนั่งลงบนพื้นข้างร่างชายชราอีกครั้ง มองไปที่ใบหน้าเขา เธอยกมือขึ้นแตะแก้มของเขาเบาๆ พ่อหนูจำได้แล้ว เสียงของเธอแตกพร่า วันที่พ่อเก็บหนูมา พ่อพูดว่าถ้ามีใครรักเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะรักตอบ คำพูดนั้นดังชัดในหัวเธอ เหมือนเสียงของเขายังอยู่ในอากาศ เธอก้มลงเอาหน้าผากแนบมือของเขา ความเย็นจากผิวของเขาแผ่เข้าสู่เธอ แต่เธอไม่ขยับหนี เธอกระซิบอีกครั้ง หนูขอโทษนะพ่อ หนูจะไม่ให้มันจบแบบนี้ สายตาของเธอแข็งขึ้น เธอลุกขึ้นยืน หันไปมองโทรศัพท์ที่ตกอยู่บนโซฟา แสงหน้าจอยังส่องวาบขึ้นมาในความมืด ใบหน้าของเธอเงียบสงบ แต่ในแววตา มีประกายบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม เธอก้าวช้าๆไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แสงจากหน้าจอส่องสะท้อนบนใบหน้า ดวงตาเธอเย็นนิ่ง แต่ลึกในนั้นมีประกายของบางสิ่งที่กำลังลุกไหม้ เธอกดโทรออก เสียงสัญญาณดังอยู่ไม่กี่ครั้ง ก่อนที่ปลายสายจะตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เรียบร้อยหรือยัง เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาเหม่อลอยไปทางร่างของชายชรา แสงไฟอ่อนๆจากหน้าต่างส่องให้เห็นใบหน้าเขาอีกครั้ง นิ่งสงบเหมือนหลับอยู่ เรียบร้อยแล้วเธอตอบเสียงเรียบ ปลายสายหัวเราะเบาๆดีมากที่เหลือแค่ส่งเอกสารมาเดี๋ยวจัดการให้ เธอกดวางสายโดยไม่พูดอะไรอีก นิ้วเธอสั่นเล็กน้อย โทรศัพท์ร่วงจากมือกระแทกพื้นดังเบาๆห้องทั้งห้องกลับมาเงียบ เสียงลมหายใจของเธอแผ่วเบา เธอมองรอบๆอีกครั้ง ผ้าม่านที่พลิ้วไหว รูปภาพที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ และเงาของชายชราที่ยังทอดอยู่บนพื้น เธอก้มลง หยิบเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะ เปิดดูช้าๆทุกหน้ามีลายเซ็นของเขาเต็มไปหมด แต่ตรงหน้าสุดท้าย มีหมึกหยดเล็กๆเปิดตรงข้างชื่อ มันคือรอยจากมือที่สั่นของเขาในวินาทีก่อนหมดลมหายใจ เธอวางเอกสารลง มือสั่นไม่หยุด เธอมองไปที่กรอบรูปอีกครั้ง แสงไฟจากถนนสะท้อนเข้ากระจก ภาพใบหน้าของเธอซ้อนกับใบหน้าเขาในรูป จนแทบแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร หัวใจเธอสั่นแรง เสียงในหัวเริ่มดังขึ้น คนที่รักเราจริงๆเขาไม่เคยขออะไรตอบแทน เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว แล้วอีกหนึ่ง จนชนขอบโต๊ะ กระถางเล็กๆล้มลง กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมาปะปนกับกลิ่นน้ำหอม เธอยืนนิ่ง แล้วค่อยๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง นิ้วเลื่อนไปที่ชื่อของชายในสูท แต่คราวนี้ เธอไม่โทรออก เธอลบชื่อเขาออกจากรายชื่อผู้ติดต่อ กดปุ่มลบซ้ำๆจนหน้าจอว่างเปล่า ดวงตาเธอแดงก่ำ แต่ในแววนั้นเริ่มมีแสงบางอย่างที่แตกต่างออกไป แสงที่เหมือนการตื่นจากฝันยาวนาน และการตัดสินใจที่เริ่มก่อตัวขึ้นในความมืด เธอยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เสียงหัวใจของตัวเองดังชัดในความเงียบ เธอมองร่างของชายชราที่นอนอยู่บนพื้น มือข้างหนึ่งยังวางนิ่งข้างตัว อีกข้างกำแน่นราวกับกำลังจะยึดบางสิ่งไว้ เธอค่อยๆเดินเข้าไป นั่งลงข้างเขาอีกครั้ง สายตาเธออ่อนลง มือแตะมือของเขาเบาๆ พ่อหนูจะไม่ให้สิ่งที่พ่อสร้างต้องหายไป เสียงของเธอเบา แต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่มาจากข้างใน เธอลุกขึ้น เดินไปที่โต๊ะ หยิบซองเอกสารสีขาวที่เขาเพิ่งเซ็น ฉีกมันทิ้งเป็นชิ้นเล็กๆ กระดาษปลิวตกลงพื้นเหมือนเศษเถ้า แสงไฟจากถนนลอดเข้ามาทางหน้าต่าง กระทบเศษกระดาษที่ร่วงอยู่ สะท้อนแสงระยิบระยับคล้ายดาวในคืนมืด หญิงสาวมองภาพนั้น น้ำตาไหลเงียบๆแต่ครั้งนี้เธอไม่พยายามกลั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เธอหยิบขึ้นมามอง ชื่อของชายในสูทยังปรากฏอยู่ เธอมองมันนิ่ง ก่อนจะกดลบเบอร์นี้ทั้งหมด แล้วโยนโทรศัพท์ลงในถังน้ำใกล้ประตู เสียงดัง ปัก จบทุกสิ่งที่ผูกมัดเธอมานาน เธอยืนนิ่ง มองรอบห้องที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ทุกอย่างเงียบ แต่ความเงียบนั้นไม่เหมือนเมื่อก่อน มันเต็มไปด้วยชีวิตบางอย่างที่เริ่มกลับมา เธอเดินไปหยุดตรงประตู หันกลับมามองร่างของชายชราอีกครั้ง ริมฝีปากเธอยกขึ้นเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่เศร้าแต่สงบ เธอพูดเบาๆ พ่อหนูจะกลับไปที่นั่นที่ที่พ่อเจอหนูวันนั้น สายลมพัดเข้ามา ผ้าม่านพลิ้วไหว กลิ่นดินชื้นจากนอกหน้าต่างลอยเข้ามาแตะจมูก มันคือกลิ่นเดียวกับวันแรกที่เขาเจอเธอในกองขยะ หญิงสาวหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะก้าวออกจากห้องอย่างช้าๆ ทิ้งไว้เพียงแสงไฟสลัว และร่างของชายผู้ที่ครั้งหนึ่งได้เก็บชีวิตของเธอขึ้นมาจากความมืดบันไดไม้เก่าดังก้องเมื่อเธอก้าวลงทีละขั้น เสียงนั้นสะท้อนในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ตอนนี้มีเพียงเสียงเท้าเบาๆของเธอและเสียงลมจากนอกหน้าต่าง เธอหยุดตรงห้องโถง มองรอบๆบ้านที่เขาสร้างด้วยมือของตัวเอง โต๊ะอาหารที่ยังมีถ้วยข้าววางอยู่ เก้าอี้โยกที่เขาเคยนั่งอ่านหนังสือให้ฟัง ทุกสิ่งเหมือนหยุดนิ่งอยู่ในเวลา เธอเดินไปหยิบเสื้อคลุมของเขาที่แขวนอยู่หลังประตู กลิ่นของเขายังติดอยู่ กลิ่นเหงื่อจางๆผสมกลิ่นสบู่ธรรมดาที่เขาใช้มาตลอด เธอกอดมันแน่น ความอุ่นปลอมๆจากผ้านั้นทำให้หัวใจปวดหน่วง เธอออกจากบ้าน ลมยามค่ำพัดแรง ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆหนา ไฟถนนส่องแสงกระพริบสลับกับเงามืดของต้นไม้ ถนนลูกรังทอดยาวไปยังทางเก่าที่เธอเคยเดินผ่านกับเขา รองเท้าของเธอเปื้อนดิน แต่เธอไม่สนใจ เธอเดินต่ออย่างไม่หยุด เสียงหมาเห่าแว่วจากไกลๆ เสียงจักจั่นดังระงมในพงหญ้า และกลิ่นขยะเน่าอ่อนๆลอยมากับลม มันคือกลิ่นเดียวกับในวันนั้นวันที่เธอถูกพบ แสงไฟจากตึกเก่าด้านหน้าเริ่มชัดขึ้น นั่นคือสถานที่ กองขยะใหญ่ที่ตอนนี้กลายเป็นลานว่าง ไม่มีคนไม่มีเสียง มีเพียงเศษกระดาษปลิวไหวอยู่ตามพื้น เธอหยุดยืน มองรอบๆอย่างเงียบงัน หัวใจเต้นแรง ภาพความทรงจำถาโถมกลับมาอีกครั้ง เสียงร้องไห้ของเด็กเล็กในกล่องกระดาษ มือของชายชราที่ยื่นมารับเธอขึ้นจากพื้นสกปรก เธอทรุดตัวลงคุกเข่า มือแตะพื้นดินที่เย็นชื้น กลิ่นดินผสมกลิ่นขยะยังเหมือนเดิม แต่ตอนนี้มันไม่เหม็นอีกต่อไป มันกลับอบอุ่นแปลกๆน้ำตาเริ่มไหล เธอก้มหน้า เสียงสะอื้นหลุดออกมาในความมืด พ่อหนูกลับมาแล้ว เธอพูดเบาๆแต่เสียงนั้นเหมือนแทรกผ่านอากาศไปไกล ลมเย็นพัดผ่าน พาเศษกระดาษที่ปลิวอยู่ให้หมุนวนรอบตัวเธอ หนึ่งในกระดาษนั้น ปลิวมาหยุดตรงหน้า เป็นเศษเอกสารฉีกขาดที่เธอทิ้งไว้ในห้อง หมึกชื่อของชายชรายังมองเห็นชัด แม้จะเปื้อนดินและน้ำ เธอมองมันอยู่นาน มือค่อยๆยื่นไปหยิบขึ้น หัวใจเธอสั่น และในวินาทีนั้นเอง มีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังเบาแต่ชัดเจน เหมือนเสียงเท้าก้าวเหยียบดินชื้นอยู่ข้างหลังเธอ เธอชะงัก หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก มือที่ถือเศษกระดาษสั่นเล็กน้อย เธอหันกลับไปช้าๆ ในเงามืดหลังตู้คอนเทนเนอร์เก่า มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ ไม่ขยับ แต่สายตาที่จับจ้องมาทำให้เธอรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ใครนะ เสียงของเธอสั่น ไม่มีคำตอบ เพียงเสียงลมที่พัดเศษกระดาษให้ปลิวกระจาย แสงไฟถนนส่องกระทบเงานั้นเพียงครู่เดียว ทำให้เธอเห็นเสื้อเก่าๆสีซีด คล้ายเสื้อที่พ่อเคยใส่ตอนเก็บเธอครั้งแรก เธอถอยหลังหนึ่งก้าว แต่เท้าสะดุดเศษขวดแตก เสียงดัง กรอบ ดังขึ้นในความเงียบ เงาร่างนั้นขยับ ทีละก้าว ทีละก้าว เสียงฝีเท้าดังในโคลนชื้นๆ เธอหายใจติดขัด มองเห็นบางอย่างในมือของเงานั้น คล้ายกระป๋องโลหะเก่าๆ ที่ชายชราเคยใช้เก็บเงินเหรียญไว้ พ่อ เสียงเรียกของเธอเบาจนแทบไม่ออกจากปาก ร่างนั้นหยุด เงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาอยู่ในความมืด แต่แสงจากเสาไฟข้างทางจับต้องได้เพียงพอให้เห็นบางสิ่ง รอยยิ้มจางๆ รอยยิ้มที่เธอจำได้ดี ขาของเธออ่อนแรง เธอแทบทรุดลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาอีก เพียงไม่กี่ก้าว ตอนนี้เงานั้นอยู่ตรงหน้าเธอ เธอกำเศษเอกสารในมือแน่น หลับตาแน่น แต่ทันใดนั้น เสียงชายชราคนหนึ่งดังขึ้นข้างหู เสียงเดียวกับที่เธอคิดว่าจะไม่มีวันได้ยินอีก เธอค่อยๆลืมตา เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว แต่เมื่อมองไปรอบๆ ไม่มีใครอยู่ตรงหน้า มีเพียงสายลมอ่อนๆที่พัดผ่าน ทำให้ผมของเธอปลิวเบา และกลิ่นดินชื้นยังลอยอบอวลในอากาศ เธอก้มลงมองมือของตัวเอง เศษกระดาษในมือหายไป เหลือเพียงเหรียญเก่าๆหนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญที่พ่อเคยให้ไว้ วันที่เธอยังเด็กเกินจะเข้าใจความหมายของมัน เธอกุมมันไว้แน่น น้ำตาเอ่อขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเศร้า มันคือความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากข้างใน เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆที่หนาแน่นค่อยๆแยกออก แสงจันทร์ส่องลอดลงมา ตกกระทบตรงที่เธอยืนพอดี ราวกับพ่อยังอยู่ตรงนั้น มองดูเธออยู่ห่างๆ เธอยิ้มทั้งน้ำตา หนูจะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดอย่างที่พ่อสอน เธอพูดช้าๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืน ปัดดินที่เปื้อนตามขา และหันหลังเดินออกจากลานขยะเก่า แสงไฟจากเมืองใหญ่ส่องอยู่ไม่ไกล เสียงเครื่องยนต์รถจากถนนหลักเริ่มดังขึ้น ทุกก้าวที่เธอเดิน เบาแต่มั่นคง เมื่อเธอข้ามพ้นขอบลานขยะ สายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง เสียงแผ่วเบาเอ่ยขึ้นตามลม เหมือนเสียงของชายชรา พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ เธอหยุด หลับตา รอยยิ้มสุดท้ายผุดขึ้นบนใบหน้า แล้วเธอก็ก้าวต่อไป ก้าวสู่ชีวิตใหม่ พร้อมความทรงจำของชายคนหนึ่ง ที่เคยเก็บเธอขึ้นมาจากกองขยะ และมอบให้เธอทั้งชีวิตและหัวใจ